สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการแบ่งปันพระแท้ราคาไม่แพงนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีพระขุนแผนรุ่นโภคทรัพย์หลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปี สองห้าห้าศูนย์ มาแบ่งปันให้ ในราคาไม่แพงกันนะครับผม สำหรับพระรุ่นนี้เนี่ย ก็เป็นพระขุนแผนของหลวงพ่อรวยนะครับซึ่ง น่าบูชาน่า ใช้บูชามากนะครับ แล้วก็พระที่สวยเป็นพระที่สวยมากไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ ทางด้านหน้าก็ จะเป็น องค์พระพุทธนะครับ เป็นพระขุนแผนนะครับ ด้านหลังก็จะ มียัน หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับแล้วก็ระบุ ชื่อหลวงพ่อรวยวัดตะโกไว้นะครับ ด้านข้างไม่มีบิ่นไม่มีกระเทาะเลยนะฮะ นะครับ มวลสารแน่นๆครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆแล้วก็มีบัตรรับรองของสถาบันการันตีพระนะครับ เป็นบัตรสมาร์ทการ์ดรุ่นใหม่มี คิว อาร์ Code ไว้ให้ตรวจสอบได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมรายละเอียดขององค์พระกันนะครับ นี่นะครับองค์พระ สวยมากนะครับไม่มีบิ่นไม่มีกระเทาะมีต่อโค้ดรอเรือไว้ด้วยนะครับ พระสวยมากนะครับ โค้ดรอเรือชัดเจนนะครับ มวลสารนี้แน่นๆเลยนะครับพระ สิบห้าปีแล้วนะครับ สร้างตั้งแต่ปีพศสองห้าห้าศูนย์นะครับ สวยคมชัดทุกสัดส่วน องค์นี้ผมแบ่งให้เพื่อนๆในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ รอยขีบปิ้นยังอยู่เลยนะครับนะฮะรอยขีบปิ้นยังอยู่เลยนะครับ ลูกศิษย์หลวงลูกหาหลวงพ่อกวยหรือใครที่อยากได้พระหลวงพ่อหลวงพ่อรวย วัดตะโกไว้บูชานะครับองค์นี้ก็ถือว่าน่าใช้ น่าบูชานะครับผม นะครับสำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งให้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมจัดส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ